Wat Don Maprang School is a small school be under นครศรีธรรมราช Primary School Educational Service Area Office three. It located หมู่หก ท่าประจะ ชะอวด District นครศรีธรรมราช Province. We open from Kindergarten one to ประถม six in twenty and twenty-three. There are ninety-one students, nine teachers, and an administrator. Miss ศศิธรช่วยสงฆ์ is a director of Wat Don Maprang School.
ผลการดำเนินงาน การประเมินโรงเรียนคุณธรรม ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอในแต่ละด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนวัดดอนมะปราง มีสภาพแวดล้อมที่สงบ ร่มรื่น สวยงาม ปราศจากอบายมุข เหมาะในการเรียนรู้ มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมและปลูกฝังด้านคุณธรรมให้แก่นักเรียน ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน ห้องสมุด โรงอาหาร ห้องน้ำที่สะอาดและเพียงพอกับนักเรียน ทั้งยังมีลานธรรม ติดพุทธสุภาษิตตามต้นไม้และอื่นๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และซึมซับคำสอนต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนวัดดอนมะปราง ยังได้อาศัยสภาพแวดล้อมในด้านอาคาร สถานที่ในการพัฒนาจิตใจบุคลากรและนักเรียน โดยแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ มีการดูแลทุกเช้าเพื่อฝึกความรับผิดชอบ การเสียสละ ครูและนักเรียนจะร่วมกันรับผิดชอบบริเวณโรงเรียน หลังจากนั้นจะมีครูและนักเรียน จิตอาสาไปทำความสะอาดลานวัดดอนมะปราง ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ติดกับโรงเรียนเป็นประจำทุกวัน โรงเรียนวัดดอนมะปราง ได้ดำเนินการประชุมวางแผน เพื่อจัดกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการเน้นให้มีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียน โรงเรียนวัดดอนมะปราง มีเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ผู้สุภาพ มารยาทดี ไหว้สวย และอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ประหยัด อดออม อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนมีการสำรวจปัญหา สาเหตุ และระดมความคิดของกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่ม เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยจัดทำนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของโรงเรียน คือ โครงการคุณธรรมจริยธรรม สร้างสรรค์คนดีอย่างยั่งยืน โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนวัดดอนมะปราง คือ ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์ จิตสาธารณะ และความพอเพียง มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook Fanpage และเว็บไซต์ของโรงเรียน โรงเรียนได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสจากหน่วยงานของรัฐ ไอ ที เอ ได้รับคะแนนอยู่ในระดับ เอ เอ ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ ผ่านการประเมินรับรองคุณภาพ และยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ หนึ่ง ดาว และ สอง ดาว สอง ด้านผู้บริหาร นางสาวสศิธรช่วยสงฆ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนมะปราง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนบริหารงาน มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินการ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองธรรม ได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข เป็นผู้ผ่านการคัดเลือกรางวัลครูชนคนคุณธรรมของผู้บริหาร ระดับคุณภาพดีมาก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม การนำเสนอผลงาน กิจกรรม ถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา กิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านการอบรม โครงการเสริมสร้างและพัฒนาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล สาม ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดดอนมะปรางทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงในเนื้อหาสาระในวิชาที่สอน รวมทั้งให้นักเรียนปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำโครงงาน การทำงานกลุ่ม การศึกษาค้นคว้าตามความสนใจ ได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติจริง ผ่านโครงงานกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆของโรงเรียน และกิจกรรมพิเศษอื่นๆ ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับรางวัลครูผู้มีจรรยาบรรณวิชาชีพดีเด่น สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดดอนมะปราง มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มีความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์ จิตสาธารณะ และความพอเพียง โดยลงมือปฏิบัติโครงงาน ทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี เช่น โครงงานคุณธรรมเด็กดีมีจิตอาสา ร่วมพัฒนาวัดดอนมะปราง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดดอนมะปราง มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความก้าวหน้า โดยใช้แนวคิด หลักการ รูปแบบ และวิธีการที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้และแนวปฏิบัติที่ดี